มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เรา
บ้านหลังนี้ถูกทิ้งไว้เฉยนานมากแล้ว ฝุ่นผงก็เลยเกาะหนาเต็มไปหมด ฉันอยากให้เธอเร่งทำความสะอาด ทำให้บ้านมันกลับมาอยู่ได้อีกครั้ง
ได้เลยค่ะ หนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ให้งานหนู
ฉันต้องขอบัตรประจำตัวของเธอไปถ่ายสำเนาด้วย ถึงแม้จะเป็นแค่คนทำงานบ้าน แต่ก็ต้องมีหลักฐานจ้างงาน สมัยนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
อีกอย่าง วันนี้ฉันคงไม่กลับเข้ามาแล้วนะ ถ้าเธอทำงานเสร็จก็กลับบ้านได้เลย แล้วก็ปิดบ้านดีๆล่ะ อ่ะ นี่กุญแจ
ได้ค่ะคุณท่าน
ไม่ต้องคุณท่งคุณท่านอะไรหรอก เรียกฉันว่าสุชายก็แล้วกัน
ค่ะ คุณสุชาย
ฉันไปละ
สวัสดีค่ะ สวยจัง หนันชอบดอกไม้ ก็เลยเอาดอกไม้ทำบุหงาลำไฟส่งขายในเมือง
หอมด้วย
ปาหนัน เธอจะไปคิดถึงเขาอีกทำไม สิ่งสำคัญที่สุด ต้องรีบหาเงินรักษาพ่อ ไม่มีเวลาคิดถึงคนที่ไม่มีหัวใจคนนั้นอีก เอ้า เฮ้ย งานเข้าแล้วเรา เสร็จสักที คราวนี้ก็เหลือแต่ข้างบนละ เฮ้ย ห้าโมงกว่าแล้วเหรอ
คุณหนันนะคุณหนัน เย็นป่านนี้แล้วยังไม่กลับมาอีก สวัสดีค่ะ
ป้าเจงหนันเองนะจ๊ะ
อ้าวคุณหนันเหรอคะ รู้ไหมเนี่ยว่าป้าเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว อยู่ที่ไหนคะเนี่ยป่านนี้ทำไมยังไม่กลับบ้านอีก
ป้าเจง หนันได้งานทำแล้วนะ
นี่คุณหนันอย่าบอกนะคะว่าไปสมัครงานเป็นคนรับใช้อย่างที่แม่นั่นเขาแนะนำน่ะ
โอ๊ย เปล่าซะหน่อยป้า พอดีมัน มีอยู่ร้านนึงเขาให้หนันมาเช็คสต็อกสินค้า แล้วก็เขาให้หนันเริ่มงานวันนี้เลยนะแล้วงานที่เนี่ยก็เยอะมาก หนันก็เลยจะโทรมาบอกป้าว่า หนันต้องกลับบ้านค่ำหน่อย
แล้วร้านอยู่ที่ไหนคะ ป้าจะได้ไปรับกลับ
หืม ไม่ต้องมารับหรอกจ้ะป้า เออป้าเหรียญหมดแล้วอะแค่นี้ก่อนนะ
คุณหนันคะคุณหนัน สายหลุดไปซะละ
หนันขอโทษนะป้า ไหนคุณสุชายบอกจะไม่กลับมาแล้วไง หรือว่าลืมของ
พี่ พี่เป็นใครอ่ะ
อ้าว น้องเป็นใครอ่ะ
ก็ฉันถามว่าพี่เป็นใคร
เอ้า ก็พี่เป็นโจรไงจ๊ะ
อย่าเข้ามานะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เอ้าช่วยด้วยอะไร อะไรโอ้โอ้โอ้สนุกดีเว้ย อะไร โอ้ยเอ้ยไม่สนุกแล้วนะเว้ยเอ้ย แม่ เป็นเมียพี่ดีกว่าน้อง มานี่ มานี่ เอ้ยจะไปไหน ยอมตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องเจ็บตัวหรอก เห็นไหมเนี่ยอะไร
คุณ คุณครับ คุณ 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 คุณได้ยินผมไหม คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณ
ช่วยด้วย
คุณ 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 คุณ
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันยิ่ง